สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ
ข่าวนี้ไปดูกล้องวงจรปิดภายในร้านนะครับจับภาพได้มีชายหญิงคู่หนึ่งครับเดินมาที่ร้านขายอุปกรณ์มือถือครับจากนั้นผู้หญิงนะครับจากนั้นผู้หญิงครับสวมเสื้อสีดำเนี่ยก็เดินไปที่ร้านนะฮะเพื่อเลือกดูอุปกรณ์มือถือภายในร้านครับส่วนผู้ชายเนี่ยยืนรอข้างนอกร้านนะครับหลังจากนั้นครับผู้หญิงคนดังกล่าวครับก็ได้เดินเลือกซื้อสินค้าภายในร้านสักพักครับพอเดินมาถึงตรงที่วางโชว์กระเป๋านะฮะก็ได้หยิบกระเป๋าสีดำขึ้นมาพร้อมกับถือไว้ตลอดเวลานะฮะและเดินเลือกสินค้าอื่นๆต่อนะฮะหลังจากนั้นก็เดินออกจากร้านไปโดยที่ในมือเนี่ยฮะยังถือกระเป๋าแท็บเล็ตอยู่ด้วยครับเจ้าของร้านนำภาพวงจรปิดเข้ามาแจ้งความนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข่าวนี้ครับเตือนภัยช้อปปิ้งออนไลน์ครับผู้เสียหายนะครับเล่าว่าได้ทำการสั่งสินค้าออนไลน์โดยทำการสั่งรองเท้ากีฬานะฮะแต่พอเมื่อได้รับสินค้านะฮะกลับเป็นเตาปิ้งย่างครับเบื้องต้นได้ทำการทักแจ้งทางเพจเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับจึงอยากเตือนภัยให้ระวังตัวนะฮะเนื่องจากทุกวันนี้มีมิจฉาชีพพวกหลอกลวงเยอะมากๆครับข่าวแรกนะครับไปดูกันที่เกิดเหตุนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับหมู่บ้านติดชายแดนอำเภอขุนหาญนะฮะเด็กนะครับถูกเพื่อนแกล้งจนต้องเข้าโรงพยาบาลครับผู้ปกครองหนักใจนะครับเมื่อหลานชายนะฮะเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่งเนี่ยโดนเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยรังแกทุกวันเลยนะฮะโดนตีฟันหักปากเจอและล่าสุดนะครับโดนเพื่อนทำร้ายอีกจนช็อกหมดสตินะฮะทางผู้ปกครองเล่าว่าไม่เคยเอาเรื่องผู้ปกครองเด็กที่ทำร้ายเลยนะครับเพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาแจ้งอาจารย์ใหญ่ให้อาจารย์ใหญ่ช่วยแล้วแต่ก็ไม่มีความคืบหน้านะฮะจึงได้มีการโพสต์ Facebook เพื่อขอความยุติธรรมนั่นเองครับข่าวต่อมาครับเสียงดังมากจนตนและครอบครัวไม่ได้นอนอีกทั้งคนในบ้านก็ยังมีลูกเล็กต้องตกใจตื่นทุกคืนเพราะได้ยินเสียงดังรบกวน เบื้องต้นนะฮะตนวอนให้หน่วยงานเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เสียทั้งสุขภาพแล้วก็สุขภาพจิตนะฮะเคยไปขอให้บริษัทขนส่งยกของให้เสียงเนี่ยเบาลงแล้วนะครับแต่ก็ยังเสียงดังเหมือนเดิมจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยจัดการดูแลและก็แก้ไขปัญหาดังกล่าวครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับ รีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับ โดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน หนึ่ง นาที บอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับ เราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับผม ทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ